ใบขับขี่มีไหม ใบขับขี่
คนคนให้พี่หน่อย
รถอะไรอ่ะรถโรงพยาบาลป่ะ มัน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 ขาดเป็นที่ครับพี่มันหลุดจากขั้วแล้ว
ไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์
ไม่มีแอลกอฮอล์แต่อย่างน้อยเบื้องต้นเราก็ต้องตรวจวัดแอลกอฮอล์
ไอ้ร้อยเวรมาไหม
แต่ที่ที่ที่เราเข้าเข้ามาช่วยนี่ ผู้ได้รับบาดเจ็บนี่คือติดภายในรถใช่ไหมครับ
ครับ เพราะว่า แต่ไม่ไม่ได้มีอะไรหนีบไม่ไม่มีอะไรหนีบขาหรือว่าอะไรนะแค่เขารถมันอยู่ในตะท่าตะแคงแล้วเขาเจ็บขาออกออกไม่ได้
มีกลิ่นแอลกอฮอล์ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ครับผม
อันนี้คือ ติดติดภายในรถใช่ไหมครับ
อ่า เขาอยู่ภายในรถครับแต่ว่าแต่ว่าคือหัวเข่าเขาบาดเจ็บเขาออกจากรถไม่ได้
ครับ
ครับผม
คือมามาคนเดียว
มาคนเดียวครับผม
เบื้องต้นนี่คืออาการเป็นไงบ้างครับ
เบื้องต้นอาการนะครับมีบาดแผลที่ขาที่หัวเข่านะครับเกิดจากแรงกระแทก แล้วก็มีแผลแตกที่ศีรษะ แล้วก็แผลถลอกตามร่างกายถามตอบรู้เรื่องรู้สึกตัวดีครับ
ที่จำเบอร์ญาติได้ไหมครับ จำเบอร์ครอบครัวได้ไหมครับ
จำได้ครับแต่ว่าโทรไม่ติด โทรเขาบอกว่าเบอร์เขาบอกเบอร์ไปแล้วแล้วก็โทรไปแล้วโทรไม่ติด
โทรไม่ติดมีเบอร์เดียวเหรอครับที่จำได้ น้องครับแล้วเบอร์เบอร์โทรที่เขาให้ติดต่อญาตินี่โทรไม่ติดเหรอครับ
ใช่ครับโทรไม่ติด
โทรไม่ติด
ไฟฟ้าจะได้เข้ามาเคลียร์พื้นที่
ถ้าปล่อยไว้ไหม้อยู่แน่ไฟฟ้าเข้ามา
ไฟฟ้านอนอยู่
ว่าสับไฟแล้วพี่นี่
เออสับไฟแล้วทำไมไฟมา
แล้วไฟยังมาเห็นรถไฟมันสับอยู่อ่ะ เอาหนึ่งงั้นออกเลยเดี๋ยวสายไฟ
ไปกับขี่มีไหม ไปกับคนคนนี้มีหน่อย
รถอะไรอ่ะรถโรงพยาบาลเปล่า